สมเด็จเจ้าฟ้าสิริวัณวลีได้พระราชทาน ผ้า มัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลี ซึ่งเป็นลายใหม่แล้วก็เป็นลายที่สวยงามนะครับ ซึ่งลายนี้จะมีตัว S นะฮะซึ่งหมายถึงสิริวัณวลี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลี นารีรัตนราชกัญญา แล้วลาย S นี้มีจำนวนทั้งหมด สิบ แถว ซึ่งหมายถึงพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ และนอกจากนี้ยังมีลายเชิงผ้ารูปหัวใจ ก็จะหมายถึงความรักความห่วงใยของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีที่มีต่อประชาชนทุกคน Eternal Love คือ เป็นความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุด เป็นความรักที่ปรารถนาให้คนไทยมีความกินดีอยู่ดี และมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ เป็นการจุดประกายที่ทำให้พระองค์มีความคิดในการที่จะพัฒนาลายผ้า มัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีอันนี้ขึ้นมานะครับสำหรับจังหวัดนครราชสีมาได้ตอบสนอง นโยบายของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับนำมาเผยแพร่แล้วก็เชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาในธีมของผ้าไทยใส่ให้สนุกนะเราเชิญชวนให้พี่น้อง ชาวจังหวัดนครราชสีมาได้ใส่ผ้าไทยกันให้แพร่หลายนะครับ เพื่อที่จะเป็นการ ตอบสนอง พระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลี นารีรัตนราชกัญญาในการพระราชทานลายผ้าที่สำคัญมาให้ ผมคิดว่าเป็นความภาคภูมิใจ ของพวกเราไม่เฉพาะชาวนครราชสีมาแต่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศนะฮะที่เราได้ลายผ้าที่เป็นอัตลักษณ์และมีความสวยงาม อยากเชิญชวนทุกท่านร่วมกันใส่ผ้าไทยในธีมของผ้าไทยใส่ให้สนุกร่วมกันครับ
ผ้าไทยใส่ให้สนุก